ครับสำหรับวันนี้ก็ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับ มาถึงบ้านก็ เท่าไหร่เนาะ อะไรเนาะ
ก็จะเสร็จแล้วนะคะ
ครับก็ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงมาแล้วลุงมาแล้วลุงมาแล้วค่ะมาแล้ว
ครับ
ข้างเตาปิ้งปลาทูก็ตำหุ้ง
ก็นี่จะมาเอาลูกมาวันเลย
ไงเลยป้าแกงใส่ใส่ปลาทูก็แซ่บเด้อ
เดี๋ยวปลาทู
ปิ้งหอมๆสมัยแต่ก่อน
แล้วก็ไปซื้อไก่มาแล้ว ซื้อไก่ซื้อปลามาด้วยเมื่อกี้ซื้อไก่ ซื้อที่กกตูม ซื้อมาเลย ซื้อมาแล้วเนี่ย
ตอนนี้แรงหิวแล้ว
จะกินที่
ส้มตำไข่ต้มมาแล้ว
จะย่างที่บ้านช่างพงเลย
จะแบ่งน้ำพริกกะปิมาให้คงไม่ได้
จอดซื้อตรงนั้นน่ะ
เอามาเอามาครับ
เอาใช่ไหม
เอา
กำลังหิวกำลังหิว
กำลังหิวหมดเลย
ไก่
เดี๋ยวจะไปกินตรงนั้น
สั่งส้มตำนะส้มตำใหม่แม่ชี้ไว้แล้วก็ข้าวแล้วก็
ครับ
ต้ม
โนะอ่ะ
จัดการเลยนั่นน่ะ
ไปเลยเราไปก่อไฟเลย
คงจะเพลียแล้ว
ออกรถ โอ้วิ่งรถชั่วโมง
เหมือนแต้วสัน
นิด
ไว้มื้อเช้าก็ได้มื้อเช้าไปดัก
ๆเร็วมาก
พรุ่งนี้เช้าก่อนค่อยไปก็ได้
ดักอยู่ตรงแยกแม่คำไซก็ได้
นี่ดักอยู่ตรงนี้นะ
แยกไม่ทำใส่ก็ได้ครับ
ครับวันนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงบ้านปลอดภัยนะครับ ถึงบ้านทุกคนแล้วนะครับ ก็
พรุ่งนี้ก่อนเนาะพักผ่อนเถอะลุง
ทุกคนก็มาถึงบ้านด้วยความดีใจนะครับ ด้วยความดีใจนะครับวันนี้ก็มาถึงบ้านก็ดีนะครับ โดยมี FC ของเรานะครับ แล้วก็มีคนอยู่บ้านแต่ก่อนก็
ไปใส่บาตรตี 5
ก็ไม่รู้เราจะทำอะไรกินเนาะวันนี้เนาะก็จะมีปลา มีอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะคะตาไอ้นะคะลุง
กล่องอ่ะ
ที่คุณนาทีมานั่นเหรอ
น้องผมครับผมเองผมตั้งแต่กล่อง
เสื้อผ้าอาหารเที่ยงเท่าไหร่
5,000 บาทครับ
ใส่
5,000 บาทแล้วให้ป้าแตนนะครับ
เอาบริซื้อเขา เลี้ยงยูทูบบอก
ไม่รู้ไม่ได้ซื้ออะไรเอาเงินให้ป้าแตน แล้วก็แล้วแต่ป้าแตนจะซื้อนะครับ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ นี่นะคะช่างพงก็มาแล้วนะคะช่างพง
ครับช่างพงก็มาแล้วก็จะทำอาหารนะครับ จะทำอาหารนะครับ
มาที่เดิมนะคะยังไม่ดึกนะคะทุกคน ทุกคนยังไม่มีใครนอน คุณตาก็มาถึงแล้วนะคะ
ก็มาถึงกันทุกคนแล้วนะครับ
ถึงกันทุกคนแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ได้กินเบิดมือ
สวัสดีค่ะ FC ท่านใดยังไม่ได้กดไลค์ให้แอดแอนก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ก็ช่างพงมาก็ย่างปลาก็ได้ย่างปลาก็ได้
200ท่านนะคะ
ข้างหลังนี้บ้างก็ได้นะ คนเยอะแยะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกดให้แล้วลุงเป็นคนธรรมดานะคะอ๋อจากพักผ่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไปค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงนัดอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราจะไปกัน
เอาพรุ่งนี้จะไปไหนต่อ
ก็ไปไหว้หลวงตาไง
โอ้โอ้ใช่แล้วใช่แล้วพรุ่งนี้วันนี้หลวงตานอนที่บ้านโคสูง เออนอนที่โคสูง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป ครับ พรุ่งนี้ค่อยไปนะครับ ครับวันนี้ก็คุยกับ FC ก่อนนะครับคุยกับ FC ก่อนนะครับ เป็นพระธุดงค์นะครับเป็นพระธุดงค์ไปเรื่อยๆครับ หลวง ครับก็วันนี้เราก็ไปศาลจังหวัดมุกดาหารก็ค่ำมืดนะครับค่ำมืดถึงบ้านก็1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มแล้วนะครับตอนขณะนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มนะครับ ออกจากโน้นก็5:30นะครับ ออกจากศาลมุกดาหารมาก็5:30แล้วก็วิ่งรถไม่ได้จอดที่ไหนนะครับ ก็มาจอดซื้อกับข้าวที่บ้านกกตูมนะครับ จอดซื้อกับข้าวที่บ้านกกตูมเพื่อจะมาทำอาหารเย็นกินนะครับ ก็มีเพื่อนยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับ ก็เรื่องราวก็ตามที่ลงคลิปไปเมื่อกี้นะครับ ตามที่ลงข่าวไปนะครับ20 วันรู้กันนะครับตาพูดไปแล้วนะครับ ตาพูดไปแล้วนะครับ ตาพูดไป พูดในรถนะครับ ก็คุยกันในรถแล้วพูดกันแล้วครับ เรื่องทนายเรื่องอะไรเรื่อง อะไรก็ เขาก็เล่าให้ฟังแล้วก็ได้พูดออกไปหมดแล้วนะครับ ก็ใครอยากจะรู้นะครับ ก็เข้าไปดูในคลิปของตาก็ได้ครับ คลิปของนาทีก็ได้นะครับ คลิปของ ช่องของค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ แล้วก็ช่องตาชาญด้วยนะครับ วันนี้เราก็คุยกัน มา3 คนแล้วก็มีช่องของ บ่าวนุหลานลุงพลด้วยนะครับ เรามากัน3 คนนะครับ เราก็ได้พูดถึงนะครับ พูดถึงเรื่องราวที่ไปวันนี้นะครับ ที่ไปวันนี้นะครับ ก็ข้าวเที่ยงแทบไม่ได้กินเลยครับ เพราะว่าลงออกมาแป๊บเดียวครับ แค่30ถึงไม่ถึงชั่วโมงก็กลับเข้าไปอีกนะครับ ก็กลับเข้าไปอีกนะครับ ก็กลับเข้าไปขึ้นอีกนะครับ แล้วก็คณะยูทูบเบอร์ก็รอกันอยู่ตรงหน้าศาลนะครับ รอกันอยู่ตรงนั้นนะครับ รอด้วยความจดใจจ่อนะครับ รอให้กำลังใจลุงป้านะครับ ให้กำลังใจลุงป้าที่ไปวันนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> มีการสอบพยานหกปากนะครับ มันถึงค่ำนะครับ มันถึงค่ำถึงมืดนะครับ ก็หวังว่านัดหน้าก็คงจะจบกันนะครับ จะเป็นยังไงเป็นไงก็รอฟังนะครับ รอฟังนะครับ 20 วันนะครับ 20 วันนะครับ ก็รอฟังตรงนั้นนะครับ 20 วันรู้กันนะครับ ตามที่ได้แจ้งข่าวไปนะครับ ตามที่ได้แจ้งข่าวให้ FC ไปนะครับ ก็หวังว่า FC ก็คงเข้าใจเนาะ คงเข้าใจ แต่ลุงก็ไม่อาจจะที่อธิบายอะไรมากมายให้กับยูทูบเบอร์ ให้กับช่อง YouTube แต่ละช่องฟังได้เนาะ แต่ก็ทนายก็บอกว่าไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร เพราะว่าถ้าหากให้สัมภาษณ์ไปแล้วมันก็เป็นการค่ำมืดนะคะ มันคงจบยาก ก็เลยทนายก็รีบกลับนะครับ ท่านทนายก็รีบกลับไปนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามนะครับ ติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับ ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันไหนๆมา ตั้งแต่ปีโน้น ตั้งแต่เรื่องแต่ราวมานะครับ ก็ตาก็อยากจะให้มันจบมันสิ้นไปนะครับ ถ้าจบคดีนี้ไป ก็ยังเหลือคดีอะไรป่าสงวนเนาะ ก็ยังเหลือคดีป่าสงวน ก็เราก็ค่อยแก้ไปทีละเปราะทีละเปราะเนาะ ยังไงยังไงก็ขอกำลังใจ ขอกำลังใจ FC จากลูกหลานช่วยพวกเราเนาะ ช่วยพวกเรา ช่วยลุงป้านะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ตาก็ขอขอบคุณ FC นะครับ ที่มากดไลค์กดแชร์ครับ ให้กับตานะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ หากเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็กดติดตามตาชาญด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ